สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะพามาชมเคล็ดลับที่ทำให้ บอนสีและไม้ประดับต่างๆของเรามีใบที่ใหญ่สวยเข้ม แล้วก็จะมีลำต้นที่แข็งแรง เมื่อเราปลูกเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ ไม่ให้ต้นเขาซีดโทรม เราก็จะต้องคอยดูแลให้ต้นเขาสดใสอยู่เสมอ บอนสีของเราใบสดใสสีสวยเข้มมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาชม วิธีการที่ทำให้บอนสีและไม้ประดับต่างๆสีสดใสค่ะ เราก็จะมีน้ำห้าลิตร มีเอ็มร้อย มีผงชูรส แล้วก็มีไข่ค่ะ ขั้นแรกเลยเราก็จะเตาะไข่ลงไปในน้ำค่ะ ในไข่เขาก็จะมีวิตามินที่สูงมาก เปลือกไข่เราก็จะขยำใส่ลงไปด้วยค่ะ เพราะเขาจะมีแคลเซียมสูง แล้วเราก็ใส่ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนค่ะ ในผงชูรสก็จะทำให้ดินดี มีการแตกกอที่ดีค่ะ ส่วน เอ็มร้อย ก็จะทำให้ ลำต้นแข็งแรง รากแข็งแรง รากก็จะเดินดี เราก็จะคนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปรดต้นบอนสีและไม้ต่างๆของเรา เราก็จะรดให้ชุ่มเลยค่ะ รดได้ทั้งไม้ประดับผักสวนครัวก็รดได้ค่ะสูตรนี้ ก็จะช่วยให้การแตกกอดี สีของเขาก็จะกัดสีสวยเข้มมาก ใบก็จะใหญ่ค่ะ ลำต้นก็จะแข็งแรง สีเขียวเข้มดูสดใสมากเลยค่ะ ไม้ประดับของเราสีสวยสดใสมากค่ะ แล้วก็ให้ฮอร์โมนเขาได้กินอยู่ตลอดเวลาค่ะ อย่างน้อยก็จะต้องอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะที่เราให้เขา เมื่อเขาได้กินฮอร์โมนสีของเขาก็จะสวยสดใสใบก็จะใหญ่ บอนสีก็สีเข้มมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ